今天匆匆一瞥，浩瀚大海的一小部分。人类至今只探索了百分之五的海洋深度，所以我们要继续深潜探索未知。
นี่เราลงอยู่ใต้ทะเลลึกมากเลยนะครับท่านผู้ชม
好了，请大家带齐所有随身物品，
เรือดำน้ำ
期待与你们下一次的深潜
เรือดำน้ำครับ ตอนนี้ถึงแล้วครับ ขึ้นจากเรือดำน้ำกันแล้วนะครับ ตอนนี้ เนี่ย
大家好，注意生物系，注意脚下安全。左边。
เราขึ้นจากเรือดำน้ำมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่คือ มนุษย์ประดาน้ำ มีรูปเราอ่ะ เฮ้ยนี่เป็นประดาน้ำ มนุษย์กบ นี่คือมนุษย์กบ ชื่อโทจิ เฮ้ย นี่เป็นรูปโทจิ
ไม่เห็นขึ้นเลยโทจิเอาใหม่อีกรอบนี้ โทจิเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ถ่ายใหม่อ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกดแล้วนะอนุหน้าสแกน
ขึ้นไหม ขึ้นไหม
เออ
เออขึ้นแล้วอือขึ้นแล้วนี่ไง
โอ้ยนี่นี่นี่ขึ้นแล้ว
นี่
เออ
อันนี้หน้าโทจิ
เออ
เขาก็ถ่ายมันไม่ติดอ่ะ
เหรอ
นี่
ถ่าย
เดี๋ยวจะมีรูปชิลลี่ไหม อันนี้รูปชิลลี่
อ่าไปแล้ว
ติดไหมเดี๋ยวรูปชิลลี่
เออไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอาม่าลองถ่ายรูปอาเฮียเขาดูใช่ว่าติดไหม